วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลกทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ เอยโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแลนเซลอตนะฮะสำหรับ Apex Legends News ในวันนี้นะครับผมต้องบอกว่ามีข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับกิจกรรมในเดือนตุลาคมนี้มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมครับ ซึ่งข้อมูลหลุดของกิจกรรมนี้ที่ผมนำมาเสนอเนี่ยก็มาจากนักขุดไฟล์ Shrugtal แล้วก็ Someone Who Leak นะครับ ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมเนี่ย ผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้ description สามารถคลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้ครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับมีชื่อว่า Monster Event นะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้นะครับจะเริ่มต้นในวันที่ สิบสอง เดือนตุลาคมนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า Monster Event เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมของวันฮาโลวีนในเดือนตุลาคมนี้หรือเปล่า หรือว่ามันจะแยกกัน อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ที่แน่ๆครับผม Monster Event เนี่ยก็จะมี skin เดือดๆนำมาขายภายในเกมอีกแล้วนะฮะ และแถมยังมีภารกิจประจำอีเวนต์มาให้เราทำแล้วเราเนี่ยก็จะได้รางวัลเป็นพวก skin พวก tracker นะครับผม พวก Charms หรือว่า Loading Skin อะไรต่างๆ เป็นแบบของฟรีนั่นเองฮะ โดย skin ที่จะถูกนำมาขายใน Monster Event นี้นะครับ มันก็จะเป็น skin ของธีมสัตว์ประหลาด หรือว่าปีศาจอะไรก็ว่าไป โดย skin ของตัวละครที่จะถูกนำมาขายภายใน Monster Event นี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย skin ของ Revenant มาในธีมของมนุษย์หมาป่า skin ของ Seer ไอหนุ่มชุดแดง skin ของ Bloodhound นักล่ากึ่งจักรกล แล้วก็สุดท้าย skin ของ Caustic อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามาในธีมอะไร ซึ่งแต่ละ skin เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเดือดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งใครที่กำลังลังเลในการซื้อ skin ในคอลเลกชันอีเวนต์นี้เนี่ย ผมก็อยากให้คุณเนี่ยไตร่ตรองดีๆนะครับ เพราะว่าในวันที่ สิบสอง ตุลาเนี่ยไอ้ skin พวกนี้ก็จะถูกนำมาวางขายภายในเกมนะครับ เพราะฉะนั้นครับคิดให้ดีๆก่อนที่จะซื้อนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเงินคุณนะครับอาจจะหมดก่อนที่ไอ้ skin Monster Event นี้จะมาขายก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินเหลือๆเนี่ยก็จัดไปเลยครับ skin ทั้งสองอีเวนต์นี้แบบเดือดๆแบบเท่ๆแล้วใน Monster Event เนี่ยนอกจากจะมี skin ของตัวละครนำมาขายแล้วนะฮะ ก็ยังมี skin ของอาวุธด้วย โดยจะมี skin ของปืน อาร์ เก้าสิบเก้า skin ของปืน Hemlock skin ของ อาร์ สามศูนย์หนึ่ง แล้วก็ skin ของ Spitfire และนอกจากนั้นก็ยังมี frame ประจำ skin ตัวละครที่จะถูกนำมาขายในอีเวนต์นี้อีกด้วยฮะ ซึ่งถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับจะเห็นได้ว่าทั้ง skin ของตัวละคร skin ของอาวุธ แล้วก็ frame เนี่ยทั้ง สาม อันนี้นะครับ มันจะมีธีมที่เหมือนกันอยู่ และนั่นก็ทำให้ผมคิดว่าไอ้ skin พวกนี้นะครับอาจจะถูกนำมาวางขายภายในร้านค้าเป็นแบบ bundle นะฮะ ส่วนราคาจะเป็นยังไง อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นตอนที่ skin พวกนี้ถูกนำมาวางขายกันนะครับ คราวนี้เราย้อนกลับมาพูดถึงภารกิจประจำอีเวนต์กันบ้างนะครับ สิ่งที่น่าสนใจของภารกิจประจำอีเวนต์นี้เนี่ยก็คือมันมีของรางวัลที่ต้องบอกว่าฮะมีด้วยเหรอ นั่นก็คือ มีกล่องประจำ Monster Event แจกในภารกิจให้เราแบบฟรีๆด้วยฮะ ซึ่งมันก็ทำให้ผมสงสัยนะครับว่า หรือว่า Monster Event อันนี้เนี่ยมันจะเป็น Collection Event อีกอันหนึ่งกันนะ เพราะมันมีกล่องประจำอีเวนต์แจกให้เราด้วย แต่มันก็ยังคงดูขัดแย้งกับสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เพราะจากเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเหมือนกับว่า skin พวกนี้จะถูกนำมาวางขายแบบ bundle ซึ่งอันเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าพวกเราทุกๆคนเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะได้กล่องนี้นะครับ เพียงแค่เราเนี่ยทำภารกิจประจำอีเวนต์แล้วเราเนี่ยก็จะได้พวก skin เดือดๆที่ผมพูดไปเมื่อกี้อาจจะเปิดได้จากกล่องที่มันแจกกล่องเนี้ยไปแบบฟรีๆเลยก็ได้นะฮะ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่า Monster Event เนี่ยเป็นอีเวนท์ที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะมันมีทั้งของฟรี แล้วก็ของเดือดๆที่คุณจะเติมซื้อก็ได้อะนะครับผม ยังไงเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันในเดือนตุลากันนะฮะ จบกันไปกับ Monster Event นะครับ คราวนี้เรามาดู skin เดือดๆอีกหนึ่ง skin กันบ้างดีกว่านะฮะ นั่นก็คือ skin Loba Edition ครับ โดยส่วนตัวต้องบอกเลยว่า skin อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบโคตรจะเท่นะครับผม ผมอยากได้มากๆเลยนะครับ ด้วยความที่มันเป็น Edition ด้วยนะ แต่ก็ต้องเสียใจไปตามๆกันนะครับ เพราะว่า skin Loba Edition อันนี้เนี่ยจะไม่ได้ถูกนำมาวางขายภายในซีซั่นนี้ครับ แต่ว่าเขาเนี่ยจะนำมาวางขายในซีซั่นถัดไป นั่นก็คือซีซั่นสิบเอ็ด นั่นเองฮะแหม่ก็ต้องบอกว่าอดใจรอกันจนถึงซีซั่นหน้านะครับ เราถึงจะได้เป็นเจ้าของของ skin Loba Edition อันนี้นะฮะ ต้องบอกว่า skin นี้ดุดันเท่เซ็กซี่ พร้อมจะเสียตังค์กันเลยทีเดียวครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอย่างต่อมานะครับ นั่นก็คือแอนิเมชัน Heirloom ของ Wattson ครับ ซึ่ง Shrugtal เนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้เจ้า Heirloom ของ Wattson อันนี้นะฮะ มันมีชื่อว่า Nessie Gadget ลักษณะของมันเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นเครื่องอะไรสักอย่างนะฮะ ซึ่งผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะว่ามันคือเครื่องอะไร แต่ว่ามันคล้ายๆกับที่ยิงสแกนบาร์โค้ดในเซเว่นน่ะ แล้วตรงปลายๆของมันเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นใบพัดเหรอ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าโมเดลของ Heirloom อันนี้เนี่ยมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ ถ้าเกิดว่าโมเดลมันเสร็จสมบูรณ์เนี่ยมันอาจจะดูดีกว่านี้ก็ได้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปในหลายๆคลิปก่อนๆนะครับว่าถ้าเกิดมันมีแอนิเมชันของ Heirloom ตัวละครตัวไหนหลุดออกมาเนี่ยมันมีโอกาสแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่มันจะกลายเป็น Heirloom จะถูกเพิ่มเข้ามาในเกมอันถัดไปนั่นเองฮะก็ต้องแสดงความยินดีกับเมนวัตสันด้วยนะครับที่คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ Heirloom เป็นของตัวเองแล้วส่วนเรื่องความสวยความเท่เนี่ยผมคิดว่าอย่าเพิ่งตัดสินกันเลยนะครับเพราะว่าโมเดลมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะรอโมเดลมันเสร็จสมบูรณ์จริงๆก่อนนะครับค่อยมาตัดสินกันว่ามันเท่มันสวยอะไรยังไงกันดีกว่าโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่า Heirloom ของ Wattson อันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะเราเนี่ยก็ไม่รู้นะว่ามันคือเครื่องอะไรกันแน่นะครับจนกว่าว่าโมเดลมันจะเสร็จนะก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่า Heirloom ของ Wattson อันนี้เนี่ยมันคือเครื่องอะไรกันแน่ และนี่ก็คือ Apex Legends News ในวันนี้ครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ และก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันได้ใน live stream ใน Channel นี้กันตอนดึกๆ วันเวลาไม่แน่นอนนะฮะ ก็ไปลุ้นกันเอาสำหรับวันนี้ก็ผม LCT เพียงเท่านี้ครับ เจอกันเมื่อเราเจอปืนไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?